คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
รัก
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะ
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะมาพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่และดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการค่ะขอให้ความรักความเข้าใจความห่วงใยพร้อมกับสันติสุขอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านผ่านทางรายการด้วยรักนะคะไม่ว่าคุณผู้ฟังจะอยู่ทางทิศทางไหนของประเทศไทยอย่าลืมนะคะที่จะส่งเสียงหรือว่าเอิ้นกันเข้ามานะคะมาเล่าสู่กันฟังด้วยว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างถ้าเราพูดภาษาวัยรุ่นก็คงจะพูดว่ายังโอกันอยู่หรือเปล่านะคะเป็นยังไงกันบ้างกับหน้าที่การงานกับงานของเรานะคะบางคนก็บอกว่ายังเหนื่อยอยู่นะคะไม่ว่าจะกับครอบครัวหรือว่าหน้าที่การงานที่เราต้องรับผิดชอบบางท่านก็บอกว่าเมื่อมาอยู่จุดๆนี้แล้วย้อนกลับไปดูชีวิตที่ผ่านมาคิดว่าเอ๊ะเราผ่านมาได้ยังไงหลายครั้งในชีวิตของเรานะคะผ่านช่วงเวลาแห่งอดีตผ่านมาอย่างแบบโหน่าอัศจรรย์จริงๆไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เลวร้ายความทุกข์ยากความลำบากหรือว่าจะเรียกได้ว่ามรสุมชีวิตกับอดีตที่ผ่านมาและณปัจจุบันเราก็คิดว่าไม่น่าจะผ่านมาได้เช่นเดียวกับชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะชีวิตของดอรี่ค่ะที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ ในอดีตที่ผ่านมากับณปัจจุบันชีวิตของเขาต้องเจออะไรบ้างเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันต่อนะคะช่วงนี้เรามาทักทายกันด้วยเพลงนี้กันก่อนค่ะ
ชีวิตบนทางแห่งฝัน โอบกอดความหวังไว้โดดเดี่ยว ลืมความระทมไว้เบื้องหลัง ขอเดินตามทางตามหัวใจ อาจมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง อาจมีเรื่องราวที่เลวร้าย หนทางที่เดินมีขวากหน้ำ ใช่โรยด้วยกลีบดอกไม้เสมอไป ขอมีคนข้างกายคนเดียวก็พอ มีคนคอยเข้าใจให้กำลังใจ ฉันเองไม่เคยท้อไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ฝันนั้นคงไม่ไกลเกินจะไปถึง ชีวิตอาจมีสับสน บนความเงียบเหงาและขมขื่น มีใครหลายคนเคียงข้างกาย แต่คล้ายดังไม่มีใครสักคน คนมีสวรรค์แฝงในอก คนมีนรกอยู่ในใจ ชีวิตเหมือนฟางเส้นสุดท้าย อาจกลายเป็นเท่าฐานในพริบตา ขอมีคนข้างกายคนเดียวก็พอ มีคนคอยเข้าใจให้กำลังใจ ฉันเองไม่เคยท้อไม่หวั่นเกรงสิ่งใด ฝันนั้นคงไม่ไกลเกินจะไปถึง
ฟังเพลงเพราะๆผ่านไปแล้วนะคะช่วงนี้คุยกันถึงเรื่องราวของชีวิตของดอรี่กันบ้าง คุณผู้ฟังคะดอรี่เป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกแม่ทิ้งไว้ที่บ้านเด็กกำพร้า ตั้งแต่เธออายุเพียงแค่หกขวบเท่านั้นดอรี่นอนร้องไห้ทุกคืนเป็นเวลาผ่านมาหลายปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มักจะถูกแม่บ้านเฆี่ยนตีช่วงเวลาเมื่อมีคนมาดูตัวเธอนะคะเพื่อที่จะรับไปเป็นลูกบุญธรรมดอรี่ไม่เคยถูกเลือกเมื่อมีคนมาดูตัวหลายครั้งดอรี่ก็เริ่มขาดความมั่นใจนะคะก่อนวันเกิดอายุครบสิบสามปีก็มีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะคะมาเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้า พวกเขาสอนเรื่องเพลงแล้วก็เล่าเรื่องจากพระคัมภีร์ว่าพระเยซูตายที่ไม้กางเขนเพื่อหนูและพระเจ้าทรงรักหนูด้วยดอรี่ร้องไห้อยู่ในใจแล้วก็แบบร้องตะโกนเสียงดังว่าโกหกนะคะเขาพูดโกหกไม่มีใครหรอกที่จะรักเขานะคะพี่นักศึกษาคนหนึ่งก็สรุปตอนท้ายว่าหากหนูต้องการรับความรักของพระเจ้าก็ให้ออกมาแล้วก็บอกกับเราด้วยนะคะและช่วงเวลานั้นก็ไม่มีใครที่จะขยับนะคะดอรี่ก็อยากจะเดินออกไปแต่ไม่กล้าค่ะพวกนักศึกษานะคะก็เก็บอุปกรณ์กำลังจะเดินออกประตูไปก็มีคนหนึ่งค่ะหันกลับมาแล้วก็พูดว่า เด็กๆจ๊ะแม้หนูจะลืมทุกสิ่งที่เราเล่าให้ฟังแต่ขอให้หนูจำไว้ว่าพระเจ้ารักหนูนะ เธอก็พูดด้วยความรู้สึกจริงใจนะคะว่า ในความรู้สึกจริงๆของดอรี่ตอนนั้นนะอึ้งนะคะในหัวใจของดอรี่ก็ยึดความรักนั้นที่พระเจ้ามอบให้แก่เธอนั้นทันทีเธอรู้ค่ะว่าพระเจ้ารักเธอแล้วนั่นเป็นความจริงและไม่สามารถที่จะอธิบายได้คืนนั้นดอรี่ก็นอนร้องไห้และเธอก็ถูกแม่บ้านตีเธออีกตามเคย แต่ความปิติยินดีนั้นทำให้เธอไม่รู้สึกเจ็บ นะคะต่อมาพระเจ้าก็ทรงนำให้มีแม่บ้านคนใหม่เข้ามาพาดอรี่ไปโบสถ์เมื่อดอรี่โตขึ้นเธอก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มที่รักเธอและเป็นแรงบันดาลใจให้เธอในเรื่องของการรับใช้นะคะดอรี่ได้รับใช้อย่างมากเลยทีเดียวทั้งสองเป็นมิชชันนารีที่นิวกินีนะคะแล้วก็ได้ดูแลเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือว่าเด็กที่ถูกการทารุณนะคะคำพูดคำหนึ่งที่ดอรี่ได้กล่าวไว้ก็คือเมื่อคุณไม่มีอะไรไม่มีใครเหลืออยู่เลยนอกจากพระเจ้าคุณจะตระหนักว่าพระเจ้าทรงเพียงพอแล้วนะคะพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเธอเมื่อมีไม่มีคนอื่นพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเรานั่นเองค่ะ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมัน รักแท้ใน พระองค์
คุณผู้ฟังคะฟังเรื่องราวชีวิตของดอรี่แล้วรู้ได้เลยว่ามีพระพรอยู่ในความยากลำบาก เพียงแค่เราจับจ้องที่พระพรของพระเจ้าแทนการจดจ่ออยู่กับความทุกข์ยากซึ่งมีแต่จะผ่านพ้นไปนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่สี่ข้อที่สามกล่าวไว้ว่าจงทราบเถิดว่าพระเจ้าทรงแยกธรรมิกชนไว้สำหรับพระองค์พระเจ้าทรงสดับฟังเมื่อข้าพเจ้าทูลพระองค์พระเจ้าได้ทรงเลือกเราทุกคนเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะเหมือนกับชีวิตของดอรี่ที่พระเจ้าทรงเลือกเขาแม้ในอดีตที่ผ่านมา เราไม่คิดเลยว่าพระเจ้าจะให้เขารับใช้ในงานของพระเจ้าในทางนี้แต่สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเขานั้นเป็นสิ่งที่เขาได้รู้ได้สัมผัสความรู้สึกของการเป็นเด็กกำพร้าตรงนั้นได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และเขาก็สามารถที่จะทำภารกิจของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ได้เข้าใจถึงความรู้สึกของเด็กๆว่าเขากำลังเรียกร้องหรือว่าต้องการสิ่งไหนที่ขาดหายไปนั่นเองค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่จะเติมเต็มให้กับเด็กๆนั้นได้อย่างถูกต้องด้วยคุณผู้ฟังคะไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เราจะอยู่ในฐานะอะไรพระเจ้ามีพระพรให้กับเราเสมอนะคะพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับเราเพียงแต่เราอดทนแล้วก็รอคอยวันเวลาของพระเจ้าบางครั้งการรอคอยเวลาของพระเจ้ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันทรมานเหลือเกินใช่ไหมคะ หรือต่อว่าพระเจ้านะคะฉะนั้นเนี่ยความยากลำบากประสบการณ์ชีวิตในอดีตที่ผ่านมาเมื่อเรามองย้อนกลับหลังไปกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะทำให้เราเข้าใจถึงแผนการของพระเจ้า วันนี้นะคะไม่ว่าคุณกำลัง เจอกับสิ่งไหน ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าขอกำลังจากพระเจ้า ให้พระเจ้านำเรานะคะให้พระเจ้าประทานความเข้มแข็งความอดทนให้กับเราด้วยกำลังของเราเราไม่สามารถทำได้ค่ะเราอาจจะเหนื่อยท้อใจแต่ขอให้พระเจ้าเป็นผู้นำเราแน่นอนค่ะเราจะรู้สึกได้ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเรามีพระเจ้าคอยปกป้องคอยคุ้มครองคอยเสริมกำลังเราอยู่และข้างในลึกๆในใจของเรานั้นเราได้รับสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าเมื่อเราก้าวผ่านพ้นมาได้พระเจ้าก็จะมีแผนการเตรียมไว้สำหรับเราเหมือนกับชีวิตของดอรีนนะคะที่พระเจ้าได้จัดเตรียมให้กับเขาก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับตัวของดิฉันเองแล้วก็ครอบครัวชีวิตที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะก็ทำให้ตัวของดิฉันเองนั้นเข้มแข็งขึ้นและเมื่อมีความเข้มแข็งแล้วเราก็ จะทำงานของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่นะคะอย่าลืมนะคะเราจะเข้มแข็งได้เราต้องให้พระเจ้านำเรา
ในที่เงียบงัน ฉันเฝ้ารอ เพื่อจะเฝ้ามอง พระพระองค์ เพราะในหัวใจ รักพระองค์ และยังชื่นชม พระเยซู อยากจะขอ นั่งใกล้ที่พระบาท อยากจะขอ ซบลงที่พระสวง อยากจะขอ ให้รักพระองค์มาเติมใจ อีกครั้ง ขอสัมผัส ความรักของพระองค์ ด้วยหัวใจ ในที่เงียบงัน ฉันเฝ้ารอ และจะเฝ้ามอง พระพระองค์ เพราะในหัวใจ รักพระองค์ และยังชื่นชม พระเยซู อยากจะขอ นั่งใกล้ที่พระบาท อยากจะขอ ซบลงที่พระสวง อยากจะขอ ให้รักพระองค์มาเติมใจ อีกครั้ง ขอสัมผัส ความรัก ของพระองค์ อยากจะขอ ให้รักพระองค์มาเติมใจ ขอสัมผัส ความรักของพระองค์ ด้วยหัวใจ
สำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นอยากจะศึกษาบทเรียนทางไปรษณีย์อย่าลืมนะเขียนจดหมายนะคะ พร้อมชื่อที่อยู่ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปน หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะเมื่อทางทีมงานของเราได้รับจดหมายของท่านแล้วเราก็จะส่งบทเรียนทางไปรษณีย์โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะก็แนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะคะคุณก็สามารถที่จะส่งอีเมลติดต่อไปยังทีมงานรายการด้วยรักของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ กดมาได้นะคะที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ น่าเสียดายนะคะเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะอย่าลืมนะคะมีพระพรอยู่ในความยากลำบากเพียงแค่เราจับจ้องไปที่พระพรของพระเจ้าแทนการจดจ่ออยู่กับความทุกข์ยากซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีแต่จะผ่านพ้นไปพระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับเราทุกคนค่ะดิฉันพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าช่วงเวลาเดียวกันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย